สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ คุณผู้ชมนำแนวทางจากเซียนต่างๆค่ะมาฝากคุณผู้ชมนะคะ จากหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ที่คำนวณลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้ค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมเป็นวันพุธค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ จินตนาขอขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์นะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel เป็นประจำค่ะ ลาวพัฒนา ฮานอย รัฐบาลไทยทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาดูช่องจินตนา Channel เพื่อดูแนวทางค่ะ เบิ่งแล้วก็ขอให้มาให้ปังทุกๆคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งนะคะ ที่ดูแนวทางแนวทางนี้เป็นแนวทางจากการคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ที่เข้ามาชมให้พิจารณาดีๆค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์วันนี้ให้ รูดห้ากับแปดค่ะ รูดห้ากับแปดจับคู่ให้ค่ะ แปดแปด สองห้าหนึ่งสองค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะ สี่แปดแปด เก้าห้าเอ้ยเก้าสองห้าแล้วก็ แปดหนึ่งสองค่ะ สี่ตัวสี่สี่แปดแปดแล้วก็แปดเก้าสองห้าค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมตัวเน้นเพิ่นก็คือแปดแปดแล้วก็สองห้าแล้วก็เน้นที่ สี่แปดแปดแล้วก็เก้าสองห้าแล้วก็สี่ตัวค่ะคุณผู้ชม อ่า เบิ่งของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าที่ตัวรูดนะคะ ตัวเด่นตัวรูดค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต่อไปค่ะเป็นของ ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาวันนี้ค่ะ เด่นรูดสองกับแปดค่ะ เมื่อนี้แปดหลายอยู่ด้วยค่ะคุณผู้ชมมาแปดกันเยอะเลยค่ะ เด่นสองกับแปด แล้วก็เลขติดค่ะ เหมือนเป็นตัววินนะคะคุณผู้ชม ตัววินค่ะสี่เก้า ห้าเจ็ดค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สองสี่สองห้าสองเก้าสองเจ็ดค่ะสองแปดเก้าแปดห้าแปดเจ็ดแปดค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอนะคะของผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีงวดที่แล้วของเพิ่น ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชมตัวเด่นตัวรูดไม่เข้านะคะค่ะ ไม่เข้าค่ะ ต้องเบิ่งให้ช้ำใจหรอกนะคะคุณผู้ชมเนาะก็คือไม่เข้าก็คือไม่เข้าค่ะแล้วก็ของมาดามคำนวณค่ะมาดามคำนวณงวดที่แล้วก็ไม่เข้าเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ งวดนี้ค่ะให้มาหกกับเจ็ดค่ะ หกกับเจ็ดนะคะแล้วก็จับคู่ให้ค่ะหกสามเจ็ดสามหกสี่เจ็ดสี่หกห้าเจ็ดห้าเบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ดค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สามตัวสี่หางค่ะ หกเจ็ดสาม หกเจ็ดสี่ หกเจ็ดห้า แล้วก็หกหกเจ็ดค่ะคุณผู้ชม เพิ่นเน้น หกสาม เจ็ดสาม หกห้า เจ็ดห้า แล้วก็หกเจ็ดสาม สามตัวเพิ่นเน้นให้หกเจ็ดสามค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับแนวทางนะคะ ค่ะต่อไปค่ะเป็นของเซียน เซียนเซียนสกลคนสว่างค่ะงวดนี้ให้มาหน่อยเพิ่นว่าให้มาหลายบ่ถืกว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม ให้มาหลายเลขบ่เข้าต้องให้หน่อยๆให้หน่อยๆแล้วเข้าโลดเนาะค่ะ ถูกตาต้องใจคือสองหนึ่งค่ะคุณผู้ชม สองหนึ่ง อ่า ถูกตาต้องใจค่ะเนาะ <laughs> จะมาไหมค่ะคุณผู้ชมเซียนสกลคนสว่างวันนี้ค่ะให้ตัวเด่นตัวรูดไม่ให้มาเลยลืมบ่ค่ะหรือว่าจินตนาลืม เอาค่ะจับคู่ให้แปดสี่ แปดศูนย์ แปดหก ลองสองหก สองหนึ่งค่ะสงสัยตัวรองแล้วล่ะ นะคะแล้วก็จับคู่ให้สามตัว หกหนึ่งสอง หกแปดสี่ สี่แปดศูนย์ค่ะเมื่อนี้แปดชนกันหลายๆค่ะคุณผู้ชม นะคะ เอาค่ะของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วของเพิ่นบ่เข้าค่ะคุณผู้ชม ตัววินก็ไม่เข้าเข้าแต่สองนะคะตัววินมีแต่สองค่ะคุณผู้ชมงวดนี้หนึ่งสองก็เอากลับมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมจะเข้าบ่ค่ะตามเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ต่อไปค่ะเป็นของแอดจินเองค่ะคุณผู้ชม อ่าคำนวณเกือบบ่ทันค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งเวลากับบ่ายสามสี่โมงตอนนี้ก็ห้าโมงแลงแล้วเนาะค่ะจินตนากับฟ้าวเฮ็ดให้บ่รู้จะผิดจะถูกเนาะค่ะถ้าผิดก็ขอโทษขออภัย ค่ะขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งถ้าเกิดว่านำแนวทางไปที่โตมักโตชอบนะคะบังเอิญชอบตรงกันกับจินตนาจังซี่นะคะแต่มันหลุดไปก็ขอโทษขออภัยแต่ถ้าแนวทางพาคุณผู้ชมปังจินตนาก็ขอแสดงความยินดีดีใจกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องจินตนา Channel ค่ะจินตนาขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแนวทาง จากอาจารย์ทุกๆอาจารย์ในคลิปนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมมา กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนา Channel ค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะให้ปังนะคะคุณผู้ชมให้ปังๆมันๆกันค่ะ งวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมของจินตนา แอดจินก็คือเจ็ดกับสามไม่เข้าสักตัวค่ะคุณผู้ชมให้สามตัวไม่อีกต่างหากแต่งวดนี้จินตนาให้สามตัวอีกค่ะคุณผู้ชม เขียนให้เลย ให้คู่เดียวเท่านี้แหละค่ะคุณผู้ชม ถือผิดกับว่ากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอาดูแล้วขอให้หมานขอให้ปังขอให้รวยรวยรวยกันทุกท่านค่ะที่เข้ามาดูเข้ามาชมช่องจินตนา Channel ในวันนี้แล้วก็คลิปต่อไปค่ะจินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม และแนวทางรัฐบาลไทยของ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ วางไว้แล้วก็ลืม แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ เป็นแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เขาโค้งสุดท้ายไปโลดค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นจินตนาจะบ่ว่างเนาะค่ะเนาะพรุ่งพรุ่งนี้จะไปทำธุระค่ะคุณผู้ชม แต่ก็จะพยายามปลีกตัวจากธุระนั้นเอาแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆ สวัสดีค่ะ